เออว้าว Amazing มันตามผมมา แล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันถึง M R Amazing นะเจอก็พามันเลย เออ
ช่างเถอะรำคาญแล้ว
เยี่ยวพวก
เก็บมาไม่ไรก็ต้องงานหน่อย
เอ้ย จะเขมือบผม แล้วมันก็กินไม่ได้ด้วย
เนี่ยลูก
อ่ะเจ็บ มันเร็วจังเลยวะ โมไม่น่าใช่แล้วแหละกอบดันมา
เนี่ย
มานี่
มานี่ มานี่ โอ้
พอดีจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเนี่ย ตายซะอึดจังวะเอาคนได้ เคได้สักที มาไป
คุณวันนี้กบย่างโคตรอร่อยอ่ะ ผม โคตรอร่อยอ่ะ
ไม่เคยกินเลยดิ
เฮ้ยกบสายพันธุ์นี้นี่แหละ เห็นว่ามันอยู่
คุณกินหมาเหรอ
ใช่ อร่อยมากเลย
เนี่ยแบบเนี่ยนี่กบคุณเหรอ
ใช่
ไม่ดิ
เดี๋ยวอย่าลืมนะหมาตัวนี้ถ้าคุณ
โอ้ย ได้มาสองอันเลยวะมันเชือกไปสองอันวะ
เชือกหมาผมเนี่ย
อ๋อ
หมาผมติดมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้มัน
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมก็ไปแล้ว มานี่กบไม่ดีไม่ดี
ลูกแม่มันที่ไม่มาเรื่องลูกแม่ไม่เละแล้วเป็นหมาจรจัดซะ
แล้วคุณก็ทิ้งเชือกทำไมมันมีค่ามากเลยนะ อ๋อไม่ใช่เชือกผมเองโอ้
อะไรตัวหัวทิ่ม
กบนี่มันดิ้นจริงว่ะมันกบ มันไม่หยุดเดินเลย
เห็นไหมหมาไม่รักผมอ่ะมันไม่ยอมมา
ขาผมบักไปเลย
เห็นไหมหมาไม่รักผมมันไม่ยอมมา แม่มันตาม
ก็ปล่อยมัน
คุณหรือเปล่าอ่ะ
ไม่นะมันก็เดินตามผมเฉยๆ
อย่าบอกนะตอนนั้นมันเห็นว่าตอนนั้นคุณตีผมนี่
ไม่ผมไม่ได้ตีคุณ
ตีหลายรอบเลยก่อนจบคลิปทีไรต่อยกันตลอด
เมื่อไหร่เรา หมาคุณหาที่สมองมันเสื่อมอ่ะมันจำผมไม่ได้ด้วยซ้ำ
ก็แหละ กบคุณสมองไม่มี
ไม่ใช่กบผม ผมก็แค่พามันดูเฉย
ไม่ใช่กบคุณเหรอ อ๋อดีเลยงั้นมื้อนี้ก็กินกบอีกมื้อนะ
กบ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นกบแถวไหนนะแต่ว่าใช่กบผม
อ๋อกบที่ผมเจอใช่ไหมที่ผมย่างมันเนี่ยไม่ใช่กบหน้าบ้านนะผมไปหา ที่อื่น
เดี๋ยวโทษทีนะพอดีกบไม่ได้อยู่กบผมไม่ได้อยู่หน้าบ้าน
แต่ว่าคุณไม่ได้ แต่คุณบอกว่าอ๋อไม่ใช่ของคุณเหรอ ดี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 ผมจะไปทำอาหาร
เดินมาแล้วคุณนะ ว้าว
ได้แต่ผมมาทำอาหาร
ว้าวว้าวว้าวมันกินได้เป็นอาหารเลย อึงอ่าง
ดีจังเลยมีอาหารกินแล้วออกเดินเที่ยวดีกว่า
อึงอึง
อ่า คุณผมเจอต้นอย่างเดียว
อ่าฮะ เฮ้ย เนื้อหายไปไหนปลาหายไปไหนวะ
โอ้ ยหายไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวลองเล่นเบียร์ขมดี
อะไรผมก็พูดของผมอ่ะ
แล้วปลาขมหายไปไหนวะเนี่ย
คุณไม่ได้เป็นคนคิดคำพูดนี้มาเลย
ไม่ ปลาผมหาย แล้วอยู่ก็เงียบไปว่ะไม่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าไม่คุณเงียบไป5 วินาทีแล้วหมาคุณก็ทำอะไรไม่รู้
หมาผมมัน อยากเป็นลูกศิษย์คุณอ่ะ
ไม่อะไม่น่าเป็นด้วยซ้ำมันมองหน้าแล้วก็
ก็ช่างมันอ่ะ
เหมือนอยากจะสู้กับผมอะ
อุ้ยใครทำอะไรน้องตัวนี้อ่ะ
ใครใครที่ไหน
ใคร อ่ะ อุ้ยอันนี้มากี่ปีแล้ววะใครขังน้องไว้
อะไรเกิดอะไรขึ้นคุณไม่บอกผมอะ
ก็ ผมเจอไอ้น้องไอ้ปีโป้น้องญาติพี่น้องของไอ้ปีโป้โดนขังอยู่ในกระจก
อ๋ออ๋อเออน่ะผมลืมไปว่าผมขังมันตั้งแต่ชาติที่แล้วอะแต่ผมยังไม่ปล่อยมันที
ปล่อยมันเถอะคุณ
จะเลี้ยงมัน
ก็อย่าลืมมาเอาน้องไปด้วย
ก็ปล่อยทิ้งนั้นด้วย ผมมันโหดร้ายทารุณด้วย
ให้มันไปโลกธรรมชาติ
คน อย่าไปทำมันอย่าไปปล่อยมันมันก็รอดมาได้นี่กินอะไรไม่รู้เหมือนกันแหละ
มันกินขี้ไข่ขี้แจกเลย
อืม
อย่าบาปนะ
ผมแค่เลี้ยงมันหาที่มัน ชอบเฉยๆผมก็แค่
What is it ใบไม้ ใบไม้ถ้ามันไม่มีต้นมันจีไอ้นู้ใช่ไหมมันจีสลายไปใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันดิผมก็ไม่มั่นใจ
ก็ดูนี่ดิอะไรวะใช้เถาวัลย์ในการเกาะ ต้นไม่มี
อื
ทุเรศ คุณผมมีเต่า
ม เลยอย่าไปสนใจเรื่องหลักฟิสิกส์เลยผู้ช่วย
คุณพี่น้องคุณนี่ อ่ะหลังเต่าเหมือนกันเลย
อ๋อไอเต่านั่นเหรอไม่น่าใช่นะไม่เต่าในมาริโอชันเลย
เต่าคุณอยากได้กบใช่ไหม
ผมไม่เอาละมีเยอะละ
ผมมีกบให้คุณด้วยอ่ะ
ไม่ต้องการ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะผมว่าผมพอแล้วกับแค่เนี้ยแล้วก็
กบ
อย่าไปไว้ใจผู้ช่วยเขานะผู้ช่วยเขาไม่น่าไว้ใจแล้ว
สายพันธุ์สายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่เลยเนี่ย
ไม่น่าไว้ใจเท่าโจรเลย
เขียวปิดเลย
กบก็กบก็เขียวได้นะ
อบ วิกบตอนปากกินเด็ก
ทีนี้แรก ผมจะกินแมงปอแมงปออะไรวะเนี่ย
เว้ยคุณ
กิน แมงปอ
แมงสาบ
เรียกแตงโมเป็นแมงปอ
แมงสาบ
ก็ไม่แปลกให้แมงสาบ